สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำวิธีการนะครับ แก้ปัญหาครับสำหรับเชื้อรานะครับที่ขึ้น ต้นไม้นะครับ เป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือจะเป็นผักสวนครัวเรานะครับ ก็จะเป็นราขึ้นนะครับ วิธีการแก้นะครับก็ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการแก้ก็คือเราจะใช้นี่ครับน้ำยาบ้วนปากนะครับ เพราะว่า ในส่วนผสมของน้ำยาบ้วนปากก็จะมีโซเดียมฟลูออไรด์อยู่นะครับ ก็ กำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับ นี่ครับเราก็จะใช้ไปเลยนะครับ ก็สามารถ ทำพวกบอนสีนะครับ หรือ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ โดยการที่ เราจะ เทลงไปนะครับ หรือถ้าใคร ที่ ทำนะครับ ก็จะอาจจะ ผสมครึ่งต่อครึ่งนะครับ ผสมกับน้ำครับครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ผมไม่ผสมนะครับ เพราะว่าผมใช้แบบเข้มข้นเลยนะครับ ก็สำหรับ ราที่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นราน้ำค้างนะครับ หรือราน้ำฝนนะครับ ก็ หายทันทีนะครับ ก็ฉีดได้ เวลาที่ฉีดก็ฉีดได้ทั้งวันนะครับจะฉีดเวลาไหนก็ได้นะครับ
มะเขือเราออกเต็มเลย
นี่นะครับเราก็จะทำการฉีดไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะฉีด ไปให้ทั่วแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ฉีดเลยนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ หลายๆท่านอาจจะคาดไม่ถึงครับ แต่ว่าได้ผล 100% นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับถ้าดอกไม้ประดับของใครนะครับที่ เป็นรานะครับราน้ำฝนราน้ำค้างนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็น้ำยาบ้วนปากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ